ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายสสเดชอิศขาวทองเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 วันแม่แห่งชาติร่วมกับนางสาวสุภาพรกำเนิดผลสสสงขลาเขต 6 พรรคประชาธิปัตย์โดยมีผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องที่ประมงในพื้นที่นักเรียนนักศึกษาและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากโดยพันปลาทางนายกชายสสเดชอิศขาวทองและคณะผู้บริหารท้องถิ่นขอบคุณกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการสนับสนุนผ่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนโดยจุดที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ 1 สระน้ำที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาสระน้ำที่ทำการเทศบาลตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาหัวพานดานเทศบาลตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง